สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ เป็นพลังงานรวมนะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ เอ่อ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีเนาะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง ว้าว บางท่านบางคนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ มีคนมาชอบนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณน่ะนะ มีชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ เอ่อ ชาวธนู ชาวราศีมีน อืม ชาวราศีเมษ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนาะ โอเค เดี๋ยว Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วย คือนกรู้สึกว่าคนที่ The Moon เนี่ยอาจจะเป็นคุณยังกังวลกับความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันไปแล้วอะนะ จบกันไปแล้วห่างกันไปแล้วก็ได้นะ เหมือนคุณก็ปรับตัวได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกยึดติดอยู่กับใครบางคนนะ Devil เนี่ยนะ อาจจะเป็นคนที่เนี่ยสิบดาบจบกันไปแล้วนะคะ เสียใจเสียความรู้สึกกันไปเนาะ อ่าตอนนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็เหมือนคุณก็ยังกังวลกับอะไรเดิมๆอยู่ The Emperor นะคะ ตอนนี้คุณเข้มแข็งขึ้นเยอะนะ คุณเข้มแข็ง คุณนิ่งเฉยกับความรักได้มากมายเลยนะคะ ณ ตอนนี้ แต่คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มาคลั่งรักคุณนะ อ่า มีโอกาสสูงเลยแหละนะ แต่คุณน่ะเหมือนกับยังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง หรือว่ายังมีความกลัวนะ อาจจะกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เคยเสียใจผิดหวังนะคะ เหมือนคุณก็ยังมีกำแพงอยู่นั่นเองนะ สี่ไม้คุณมีโอกาสนะคะ ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่สมหวังนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณนึกถึงนะ อาจจะเป็นคนใหม่หรือว่าคนเก่าที่ห่างหายกันไปนะคะ ให้คุณนึกถึงคนคนนั้นนะ เขาเป็นยังไงบ้าง Judgment เนี่ยนะ ถ้าคุณนึกถึงคนเก่าๆที่ห่างหายจากคุณไปอะ นกรู้สึกว่าเขาอยากกลับมานะคะ Judgment สองไม้เขารอคอยค่ะ อยากจะพูดจะคุยกับคุณ อยากจะเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขาอาจจะเคยหันหลังให้กับคุณไป แล้วก็ถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้นะ อืม เขายังมองใครสักคนที่หันหลังให้กับเขาไปเห็นไหมคะ อาจจะเป็นคุณเองที่เดินออกมาก็ได้นะ ขอดูสิคะว่าเขานะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ สองคุณค่ะเจ็ดดาบ อ่า อยากพูดอยากคุยนะคะ ยังแอบเสียดายคุณอยู่นะ คนคนนี้ ส่องคุณดูคุณหวงแหนคุณอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่นกเห็นเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันน่าจะห่างกันไปแล้วแหละ อืม คุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เจ็ดไม้ The Fool แปดถ้วย คือคุณเองก็พยายามนะคะ พยายามที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังไม่ได้ อยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ คือมันมีความยากอยู่ในนั้นนะ The Fool คุณเหมือนกลับมาโสด กลับมาอยู่กับตัวเอง มาให้อิสระกับตัวเองนะ คุณอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เจ็ดไม้คืออะไร หกถ้วยคุณยังคิดถึงอะ จริงๆแล้วอะนะ ยังอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ คุณยังผูกพันกับเขานะ คนคนนี้ยังรักผูกพันแล้วก็คิดถึง คุณอาจจะยังแบบรอการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่ก็ได้นะ แต่ในช่วงที่เขาไม่ติดต่อมา คุณก็แบบมีความสุขอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตของคุณไปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนกขอดูนะคะว่า คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ ขอดูว่าเขานะคะ มีข้อความอะไรอยากบอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ หกเหรียญ คือจริงๆเขายังแอบฝันถึงคุณนะ อ่า เขายังอยากทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ เก้าเหรียญ คุณดูดี คุณดูมีความสุข คุณดูแข็งแรงนะคะ หมายถึงว่าคุณดูแบบสตรอง คุณดูแบบว่าเก่ง คุณไม่เจ็บไม่ปวด ถ้าเขาเห็นคุณนะ อ่า คุณอาจจะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเก่งนะคะ แต่เขายังรักคุณนะ เขาอยากบอกอย่างนี้ อยากเคลียร์ใจนะคะ Justice หรือว่าถ้ามีสิ่งที่จะต้องตัดสินใจ เขาอาจจะแบบ อยากจะบอกคุณว่า เออ เขาก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะ เก้าดาบเนี่ย นุ๊กมองว่าตัวเขาเองยัง ยังคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ อืม ค่ะ ขอดูค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อนะคะ ชาวราศีสิงห์ ห้าถ้วยคิดถึงคุณ รู้สึกผิดกับคุณนะคะ สามเหรียญ เขาน่าจะติดต่อคุณมาแหละนะ จะติดต่อคุณมานะ แล้วก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ นะ จะมีการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ เนาะ เขาเสียใจ เขาคิดถึงคุณมากนะตอนนี้ แล้ว อันนี้อันนี้คือคนเก่าเนาะขอดูคนใหม่สิคะจะเป็นยังไงบ้างที่จะเข้ามาเพราะว่าโดดเด่นของเรื่องของคนใหม่ก็มีหลายใบเนาะ อ่าเป็นคนทางไกลนะคะหรือเจอกันผ่านที่ทำงานก็ได้นะ เอ่อ คนใหม่เป็นยังไงบ้างน้องรู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะเออเขาชอบคุณมากรู้สึกดีกับคุณ อ่า เขาค่อนข้างให้ใจคุณมากๆนะ เหมือนอยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะ คนคนใหม่เนี่ยไม่ได้กลัวอุปสรรคใดๆเลยนะเขายอมที่จะแบบ ฟันฝ่านะคะอุปสรรคต่างๆเพื่อคุณสามไม้เขารอคอยการเดินทางมาพบมาเจอกับคุณค่ะอาจจะเป็นคนแดนไกลนะคะได้ด้วยนะ สี่เหรียญหนึ่งถ้วยเขารักแล้วก็หวงแหนคุณนะคะคุณคนนี้เนาะ เอ่อ คนใหม่นะถ้าคุณเปิดใจนะคะก็มีโอกาสได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่นะ อ่าเขาค่อนข้างเอาอกเอาใจคุณแหละนะไม่รู้ว่าคุณจะถูกใจเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ขึ้น The Chariot เนี่ยไพ่ของการเดินทางนะแน่นอนอยู่ห่างไกลกันคนคนนี้จะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะ ขอดูค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์แล้วก็ พัฒนาการความสัมพันธ์ ทิศทางความสัมพันธ์ของ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง The Sun คุณจะเจอคนที่ใช่นะ Strength คนที่มีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาตินะคะศาสนาวัฒนธรรมนะแต่ก็มีเคมีที่ตรงกันนะคะ การเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ The Hangman สามถ้วย Hangman คืออะไรคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องหนักใจอะไรเลยนะ เอ่อ คุณปล่อยให้โชคชะตานะคะทำงาน ให้เวลาทำงานนะแล้วคุณก็จะจะรู้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับคุณอาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมานะคะหรือคุณไม่มีคนเก่าเนี่ยนะ ก็ ก็คนใหม่นั่นแหละที่คุณจะเจอที่เราอ่านไพ่กันไปเนี่ยนะจะเข้ามานะคะเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตนะคะที่ทำให้คุณและเขาได้เจอกันนะเพราะว่าบางคนอะเลิกกันไปนานแล้วนะคนเก่าไม่กลับมาแสดงว่าเขาไม่ใช่สำหรับเรานะคะคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่คนใหม่ๆเข้ามานะคะซึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แฮปปี้มากๆนะคะมีความสุขนะคะต่อให้คุณและเขาจะมีความแตกต่างกันก็ตามนะเขาจะจริงจังกับคุณมากๆนะแล้วก็สำหรับคนที่มีคนเก่าอย่างที่บอกว่า ให้เวลาพิสูจน์ดีกว่านะว่า ตกลงแล้วคนใหม่หรือคนเก่าเป็นคนที่ใช่นะ ถ้าคนเก่าเป็นคนที่ใช่เขาจะกลับมาแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะ จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์นี้ นะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คุณและเขาจะมีโอกาสได้มาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ